The Society วันนี้พาคุณผู้ชมไปร่วมงานแถลงข่าวธนาคารออมสินเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมออมสินโลก 2016 ครับ โดยได้รับความร่วมมือจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกรมเจ้าท่า ในการเป็นที่ปรึกษาแนะนำเตรียมการ เพื่อต้อนรับคณะผู้เข้าประชุมจากประเทศสมาชิก สถาบันออมสินโลก จากประเทศต่างๆ กว่า 110 แห่งจาก 80 ประเทศ ระหว่างวันที่ 29 มิถุนายน ถึง 1 กรกฎาคม 2559 ครับ โดยนายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เปิดเผยว่าการประชุมออมสินโลก 2016 จะประชุมในหัวข้อ Banking in the 21st Century คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้กว่า 500 คน ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทย วัฒนธรรมไทย และแผนงานด้านเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ให้ต่างประเทศได้รับรู้ถึงความก้าวหน้าในด้านต่างๆ รวมทั้งระดมความคิดร่วมกันในการกำหนดเครื่องมือ วิธีการ รูปแบบ เพื่อรองรับการทำธุรกรรมด้านการเงิน เพื่อการออมในโลกยุคดิจิทัล โดยธนาคารได้กำหนดยุทธศาสตร์ เพื่อพัฒนาการให้บริการทางการเงิน รองรับการเปิดเสรีอาเซียน โดยเฉพาะกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน เช่น สปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา และเมียนมา
ครับการจัดการประชุมสถาบันธนาคารออมสินโลก นะครับซึ่งจัดขึ้นในปี 2559 นี้นะครับ ธนาคารออมสินแห่งประเทศไทยได้รับสิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพ นะครับแล้วก็มีการเชิญ สมาชิกจากสถาบันธนาคารออมสินโลกทั้งหมดนะครับ 79 ประเทศ 110 ธนาคารนะครับก็มาจากทั่วโลกนะครับคราวนี้ก็ได้รับการตอบรับมาประมาณ 100 สถาบันนะครับทางธนาคารออมสินแห่งประเทศไทยรับเกียรติเป็นเจ้าภาพนะครับในการประชุมครั้งนี้เนี่ยธนาคารออมสินเองเนี่ยอยากจะแสดงความเป็นผู้นำนะครับของ การเป็นธนาคารเพื่อการออมหรือ Savings Bank นะครับในภูมิภาค เอเชียแปซิฟิกนะครับใน AEC นะครับรวมทั้ง ยกระดับนะครับการบริหารจัดการของธนาคารออมสินขึ้นมาเป็นระดับสากลในระดับโลกนะครับซึ่ง การที่เราได้สามารถเป็นเจ้าภาพขณะนี้ได้เนี่ยก็ทำให้ CEO แล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของ Savings Bank นะครับแล้วก็ทาง Retail Bank จากทั่วโลกเนี่ย มาประชุมที่ประเทศเรานะครับแล้วก็ ธนาคารออมสินโลกเองก็จะมีความช่วยเหลือมาที่ภูมิภาคนี้ผ่านประเทศไทยนะครับในการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงธนาคารออมสินนะครับในแต่ละประเทศซึ่งอยู่ในภูมิภาคนี้ซึ่งในเฉพาะทวีปเอเชียแปซิฟิกก็จะมี 20 ธนาคารจาก 14 ประเทศครับ
สำหรับธนาคารออมสินโลกทำหน้าที่เป็นตัวแทนและสื่อกลางในการประสานงาน ระหว่างธนาคารหรือสถาบันการเงินทั่วโลก มีหน้าที่ส่งเสริม และสนับสนุนการออมทรัพย์ สถาบันธนาคารออมสินโลกก่อตั้งขึ้นโดยไม่ได้หวังผลกำไร ปัจจุบันสำนักงานตั้งอยู่ที่กรุงบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียม